หัวหน้าปากหมากับหัวหน้าพูดตรงไปตรงมาเนี่ยต่างกันยังไงอ่ะง่ายๆเลยนะ หัวหน้าปากหมาเนี่ยคือกระแนะกระแหนแซะหัวหน้าประเภทนี้เนี่ยถ้าเราเจอบ่อยๆเนอะบางทีมันอาจจะรู้สึกแบบบั่นทอนจิตใจ ให้คิดง่ายๆ ให้คิดง่ายๆว่ามันเป็นอีกหนึ่ง KPI ว่าแบบการทำงานที่เนี่ยต้องเจอหัวหน้าปากหมาจะได้สบายใจวันไหนมันกินน้ำตาลมาเยอะหน่อยมันก็อาจจะดุเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางมันไป แต่ถ้าหัวหน้าประเภทหลังเนี่ยคือหัวหน้าที่พูดตรงไปตรงมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่มีภาษาดอกไม้ อาจจะมีคำหยาบคายบ้าง แต่สิ่งที่พี่จะบอกเลยคือหัวหน้าที่พูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยเขาต้องการให้ performance งานของมึงออกมาดีที่สุด และไม่มีการลอมชอม พูดแบบตรงเลยว่าแบบเฮ้ยงานเนี้ยแม่งดีนะเว้ยแต่คราวหน้าเนี่ยช่วยตรงเวลามากกว่านี้หน่อยได้ไหมเคยโดนด่าแบบที่ไม่มีคำหยาบสักคำอ่ะแล้วรู้สึกเจ็บไหมเนี่ยนี่คือประเภทหัวหน้าที่พูดตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยง่ายๆเลยคือดูแค่ intention ไว้ว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาหวังดีหรือว่าเขาแค่กระแนะกระแหนเนาะแค่เนี้ยดูแค่เนี้ยรู้เลยง่ายๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงอ่ะเคยเจอหัวหน้าปากหมา หรือว่าหัวหน้าที่พูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยต่างกันยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ